พวกเธอคิดว่าพวกเธอรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ challenge หนึ่งร้อยชั้นไหม เรารับรองว่าเธอยังไม่รู้ ตอนนี้ชาวแก๊งของเราจะแสดงให้ดูของเธอได้เห็น เชื่อฉันสิ พวกเธอต้องทึ่งแน่นอน แทบไม่อยากเชื่อเลย ฉันได้จานเล็กที่สุด เซ็งจังเลย มาดูกันว่าฉันได้อะไรบ้าง มานับกันเถอะ และฉันได้เยลลี่สิบแท่ง นั่นก็หมายความว่าฉันมีร้อยอัน ว้าว มันมีเยอะมากเลย เธอโชคดีจังเลย ฉันไม่อยากเป็นเธอเลยล่ะ หยุดมองเยลลี่ของฉันได้แล้ว กินของเธอสิซูซี่ ไม่มีปัญหา ฉันจะพยายามยืดความสูงออกไปเรื่อยๆ โอ้กลิ่นหอมจังเลย ฉันชอบมัน รสสตรอเบอรี่ของโปรดฉันเลย ให้คะแนนสิบเต็มสิบไปเลย สำหรับฉันนี่คือการเริ่มต้น challenge ที่ดีที่สุดเลยล่ะ เธอกินได้อร่อยมากเลยซูซี่ ฉันอยากกินมากกว่านี้ โอ้ไม่นะ มันหมดแล้วล่ะ ลืมไปว่าฉันมีแค่แท่งเดียว ยินดีด้วยนะเอมม่า เวลาของเธอมาถึงแล้ว รอแป๊บ ฉันอยากทำอะไรสักอย่าง แซคถอยไปดิ อยากดูอะ ซูซี่อย่าผลักสิ เอมม่าเธอกำลังทำอะไรนะ ฉันกำลังทำแท่งเยลลี่ยาวๆหนึ่งแท่ง ดูสิมันเจ๋งขนาดไหน ตอนนี้ฉันจะกินมันโดยไม่ต้องหยุดเลยล่ะ แบบนี้เลย โอ้ดูสิใครทำได้ดีที่สุดเอมม่าไง เก่งมากเลย ฉันพร้อมที่จัดการเยลลี่ของฉันแล้ว จะเริ่มจากตรงไหนดีนะ เข้าไปใกล้ๆอีกหน่อย ฉันจะแสดงวิธีเล่นเกมต่อตึกให้ดู ไม่เลว ฉันสมควรได้รับรางวัลแสนอร่อยนี้ มันเยี่ยมมากเลย ฉันชอบเกมนี้จังเลย ได้เวลาขยับอันที่สองแล้วซูซี่ตาเธอ ว้าว ฉันชอบเล่นนะ ฉันดึงรสสตรอเบอรี่แท่งนี้ออกมา ไม่ยากเลยง่ายมาก เยี่ยมมากซูซี่ยินดีด้วยนะ ตอนนี้ก็ฉันเหรอ สุดยอด ฉันขอเลือกเยลลี่สีน้ำเงิน <laughs> ใช่แล้วฉันทำได้ เก่งจังเลย อืม อร่อยจังเลย ขอบคุณนะแซค ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว ฉันต้องยืดเส้นสักหน่อย ต้องทำอย่างระวังด้วย ไม่งั้นมันจะล้มเอา ไม่ต้องสงสัยเลยฉันทำสำเร็จแล้ว challenge ครั้งนี้ ฉันกับเอมม่าพร้อมแล้ว เธอเทียบฉันไม่ได้หรอก เราจะได้รู้กัน ฉันเล่นเกมนี้เป็นอาชีพอยู่แล้ว ตาฉันขยับ ว้าว รอดอีกแล้ว ตึกมันจะถล่มแล้วล่ะฉันกลัวแต่ฉันทำได้อีกแล้ว เย้ ลุยต่อ พวกเธอเราต้องเร่งเครื่องแล้วล่ะ โอ้นี่มันคืออะไรเนี่ยใครโยนปลาเข้ามาในหอคอยของเรา ทุกอย่างพังหมดเลยนี่มันแย่สุดๆเลย ฉันจะหาให้เจอว่าใครเป็นคนทำเอาล่ะเดี๋ยวก่อนเถอะแซกกำลังไป ใช่แล้วหาให้เจอนะในระหว่างนั้นเราจะกินเยลลี่ของเธอ เป็นความคิดที่ดีซูซี่ฉันเห็นด้วย ตอนนี้ฉันก็เสร็จกับปลาของฉันแล้วตอนนี้เธอ มีใครรู้ไหมว่าปลานี่มันของใครอาจจะเป็นของเธอ ก็ไม่เพราะเธอมีปลาอยู่และของเธอล่ะแอนดี้ เพราะว่าจานของเธอมันว่างเปล่าชัดเลยฉันคิดถูกแล้ว ไม่เอานะแซคมันเป็นอุบัติเหตุฉันไม่ได้ตั้งใจนะ งั้นก็เอาไปเลย ให้ตายนะน่าจะเก็บเอาไว้นะ แค่นี้แหละฉันจับได้แล้ว เออแต่เยลลี่ของฉันหายไปไหน ไม่รู้สิ โอ้แต่ว่ามันเข้ามาในปากของฉันโดยบังเอิญนะ ฉันไม่ควรทิ้งมันไว้กับพวกเธอเลยแม้แต่วินาที คุกกี้สีน้ำตาลน่ารักจังเลย แต่ก็ยังอร่อยมากด้วย ซูซี่ดูขนาดของเอมม่าสิใหญ่สุดๆเลย แน่นอน ไม่สามารถเทียบกับของฉันได้แน่นอนพวกเธอฉันมีคุกกี้เป็นร้อยอันเลย ฉันอิจฉาเธอจังเลยโอเคแต่ต้องยอมรับมัน เออนี่เห็นนั่นไหมเวลาจะหมดแล้ว ดูเหมือนว่าเราต้องรีบแล้วล่ะ ไม่จริงอ่ะฉันมีคุกกี้มากเกินไป ใช่แล้วฉันว่าฉันกับแซคโชคดีมากกว่านะอาจจะฟังดูแปลกๆฉันรู้วิธีตัดคุกกี้นี่ด้วย ฉันต้องตัดมันด้วยกิฟต์ล่ะ มันต้องได้ผลแน่ๆมันคมมากต้องช่วยฉันได้อย่างแน่นอน ตอนนี้ฉันทำให้พวกเธอดู ซูซี่เธอบอกมาได้ดีมากฉันต้องรีบแล้วล่ะ ไม่มีเวลานั่งคิดแล้ว ตลกจังเลยมันดูเหมือนแว่นเลยอะ แซคฉันไม่อยากทำให้เธออารมณ์เสียนะแต่เราเหลือเวลาไม่มากแล้ว เออเธอพูดถูกซูซี่ขอบคุณที่เตือนฉันนะ ฉันต้องรีบเลียส่วนที่เหลือให้หมด ว้าวเธอทำได้ดีมากเลย ใช่ฉันทำมันได้แล้ว อ๋องั้นก็แปลว่าฉันกำลังตามหลังสินะ ฉันต้องรีบขยับขากรรไกรของฉันแล้ว เป็นสามเหลี่ยมแล้วล่ะฉันทำได้ดีมากฉันทำได้ ดูสิฉันทำได้ดีมาก และฉันก็ได้ดาวที่สองมาแล้ว ถ้าไม่คิดอะไรฉันแพ้แน่ เปิดใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวกำลังสแกนพื้นที่ โอ้ไม่นะซูซี่ นี่คือจุดจบแน่ๆนั่งนิ่งๆอย่าขยับไม่งั้นเราโดนแน่ เปิดใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวฉันสแกนพื้นที่ ห้ามขยับจนกว่าฉันจะตัดรูปคุกกี้ออกให้หมด
Oh no!
กฎอะไรแปลกๆฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย นี่เป็นกฎใหม่เธอต้องปฏิบัติตาม ฉันขอเตือนเซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวเปิดอยู่ เธอขยับไม่ได้จนกว่าฉันทำสามเหลี่ยมหมด แต่เวลามันจะหมดลงแล้วนะเรายังไม่เสร็จเลย อดทนไว้แล้วเหลือเวลาไม่มากจนกว่าจะจบเกม เอาไม่นะซูซี่ดูเหมือนภารกิจล้มเหลวแล้วอะไม่ได้ยุติธรรมเลย เธอทำอะไรลงไปขนมของฉันพังหมดแล้วไม่จริงนะฉันใช้เวลาตั้งนานและยากมากที่จะตัดมัน ความยุติธรรมมาส่งแล้วช่วยตัวเองเถอะเอมม่า ไม่คิดว่าถังเดียวใส่ป๊อปคอร์นได้เยอะขนาดนี้เลย และยังมีสีสันเยอะอีกด้วยฉันนี่โชคดีจังเลยแล้วเธอได้อะไรล่ะแซค เอาได้มาแค่ครึ่งเดียวเอง ไม่น้อยแล้วก็ไม่มากฉันมีความสุขนะ ส่วนฉันได้มาแค่เศษแค่เม็ดเดียว ฉันแทบจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำอ่ะ ฉันมองไม่เห็นเลย ดูเหมือนว่ามีคนติด ฉันกลัวความมืดช่วยด้วยเอาถังนี้ออกไปที โอ้ไม่ง่ายอย่างที่คิดเดี๋ยวจับแน่ๆนะซูซี่ ฉันเชื่อในตัวเธอแซค โอ้เม็ดป๊อปคอร์นของฉัน ฉันจะรับมันให้ได้ มันตกลงมาในปากของฉันเลยบิงโกฉันทำได้อืมอร่อยจังเลยดีใจกับเธอนะซูซี่ น่าเสียดายที่ไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันไม่ต้องใช้ถังแล้ว ส่วนฉันยังมีอยู่เยอะเลย ดูสิ่งฉันเอาติดตัวมันด้วยสิ มันสะดวกมากเลยเมื่อกินได้หลอดนี้ ว้าวเหมือนท่อดูดฝุ่นเลย เกือบจะหมดแล้ว แต่มันมีเม็ดที่ไม่สุกอยู่ด้านล่างเต็มไปหมดเลยอ๋ออะไรกันเนี่ย นี่มันไร้รสชาติสุดๆเลย เธอน่าจะระวังนะเธอเกือบสำลักแน่ ก็สำลักไปแล้วไงไม่เห็นเหรอแล้วไม่ตลกเลยนะ ฉันคิดรู้แล้วว่าต้องทำยังไงกับเม็ดพวกนี้ ฉันนึกอะไรสนุกๆออกแล้วล่ะ เธอกำลังทำอะไรนะแซคอย่านะ โอ้ยมันเจ็บนะ พวกเธอขอเองนะ ตอนนี้ก็ตาเธอแล้วสุดสิ เธอเห็นไหมว่าเม็ดนี่ยังมีประโยชน์กับฉัน ฉันพอแล้วล่ะ เหลือแค่เธอและเอมม่า ฉันยังมีอีกเยอะรออยู่ข้างหน้าสำหรับเริ่มต้นฉันแค่อยากกินดูฉันลองป๊อปคอร์นสีแดง มันเด็ดมากเลยหอมหวานแล้วก็ฉันกินต่อสีเดียวกัน ฉันอยากได้ป๊อปคอร์นสีแดงบ้าง และฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง แซคฉันมีความคิดเจ๋งๆแล้วเอาได้ไหม ดูนี่นะโบลิ่ง มันช่วยให้เราทำสไตล์ได้แน่ๆเธอเข้าใจถูกแล้วฉันเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม ดูเหมือนว่าฉันจะโยนเข้าจังๆเลย โอ้ไม่ป๊อปคอร์นของฉัน ได้แล้วเราทำได้ ฝนป๊อปคอร์น ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เออแต่นี่เป็นป๊อปคอร์นของฉันนะฉันไม่อยากให้มันกระจายแบบนี้เลยพวกเธอทำใช่ไหมฉันรู้นะอย่าแตะป๊อปคอร์นของฉันห้ามใครกินมันเด็ดขาด พริงเกิลสักซองไหมไม่เลวงั้นเรามาดูกันไม่อะไรข้างใน อะไรกันแค่อันเดียวเองเหรอนี่มันหลอกลวงชัดๆเลย ฉันหวังว่ากระป๋องของฉันจะไม่ทำผิดหวังนะ มาดูกันไม่กี่อัน ว้าวเป็นสิบอันเลยเยี่ยม มันฝรั่งทอดเป็นร้อยอันอยู่ในกระป๋องไม่ได้เลยโอ้มันเยอะมากเลย มันเข้ามาได้ยังไงกันเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยกระป๋องของเราแทบไม่ติดเลยอะ ฉันพอใจมากเลย ก่อนอื่นจัดการชิ้นเล็กนี่เถอะ ตามนั้นเลยแซคไม่ใช่ความผิดของฉันสักหน่อยที่มีมันฝรั่งแค่อันเดียวนะแต่ฉันรู้ว่าทำยังไงให้มันอร่อยมากขึ้นฉันต้องเพิ่มซอสลงไป มันช่วยได้ทุกจานเลย มันทำให้ดูอะไรมีอะไรมากขึ้น ว้าวอร่อยจังเลยฉันนี่มันอัจฉริยะจริงๆช็อกโกแลตชิพเข้ากันได้ดีกับซอสช็อกโกแลต เป็นความคิดที่ดีจริงๆ ฉันอยากกินอีกอะแต่เซ็งมากฉันไม่เหลืออะไรแล้วโอ้ฉันลืมไป ปล่อยเอมม่าดราม่าไปเถอะตอนนี้ตาเธอแล้วสุดสิ ฉันต้องการเพิ่มซอสช็อกโกแลตด้วยเอาไหมฉันเซเอมม่า ซอสของฉันเหรอถ้าเธออยากได้ก็เอาไปสิ ขอบคุณนะ ฉันใช้มันสร้างหอคอยมันฝรั่งทอด ดูสิไม่ยากเลยซอสประสานทุกอย่างเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ โอ้ดูเหมือนมันยังสูงไม่พอนะ ฉันต้องการอีกนิดหน่อยให้มันสูงขึ้น แต่นี่มันฝรั่งของฉันนะเอามือออกไปเลยสุดสิ ฉันรู้มาตลอดเลยว่าเธอจะกล่าวมากแซคไม่เป็นไรเท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับฉัน เป็นมันฝรั่งทอดที่อร่อยสุดๆเลยมันดังกรอบๆในปากของฉันเลย รสชาติก็เยี่ยมมากฉันแนะนำให้คนลองชิมเลยนะจานเนี้ย มันดีกว่าเค้กเลยล่ะ จะปฏิเสธไปได้ยังไงล่ะ เราเชื่อเธอ น่าเสียดายที่สิ่งดีแบบนี้จบอย่างรวดเร็ว และฉันมีความสุขนะซูซี่ที่มันจบนะเอาซอสช็อกโกแลตมาให้ฉันสิ อะไรอีกไม่รู้สิแต่ว่า ถ้าเธออยากได้มันจริงๆฉันก็จะให้กันได้แต่ฉันเปิดขวดให้ด้วยนะเอาล่ะเอาไปเลยแซคครั้งหน้าจะได้ไม่โลภมากไงเธอกำลังทำอะไรเนี่ยฉันมองไม่เห็นเลยซอสเต็มหน้าฉันเลย ทำได้ดีมากเพื่อนสาวเธอเจ๋งมากเลย แล้วทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ ฉันรู้สึกไปเองเหรอว่ามีคนกำลังกินมันฝรั่งของฉันน่ะ เธอทำอะไรกับมัน ทำไมมันถึงกองอยู่บนโต๊ะ ฉันคิดว่าเธอคงไม่ว่าถ้าเราจะลองนะ หรือว่าเธอจะว่าล่ะ เอาล่ะเอาล่ะกินก็กิน ไม่งั้นพวกเธอคงตอแยฉันไม่เลิก เหมือนกับที่ชาวแก๊งของเรากล่าวไว้ สิ่งดีๆมักจะจบเร็วเสมอ และน่าเสียดายที่วิดีโอของเราก็ไม่มีข้อยกเว้น แต่ไม่ต้องเสียใจเราจะกลับมาใหม่อย่างแน่นอนเร็วๆนี้ ในระหว่างนี้เธอก็มีคลิปส่งท้ายของ Multi Do Challenge ไปก่อน กับฉากตลกๆสุดฮาและเธอจะมีแต่ความสุขเท่านั้นที่นี่ แล้วเจอกันใหม่